ไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวตรงๆเมื่อวานนี้นะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ว่าแล้วใครจะเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการบริหารสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้เพื่อที่จะผลักดันการปฏิรูปทางการเมืองและปฏิรูปประเทศนะคะขณะนี้ก็ทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่าหรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยตนเองอีกด้านหนึ่งก็เกิดกระแสคาดการณ์นะคะว่าถ้าตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกว่างลงแล้วใครจะเข้ามารับตำแหน่งเป็นผบ.ทบ.คนที่ สามสิบแปด ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
หลังพิธีรับทราบพระบรมราชโองการ
คณะคสช มีประสิทธิภาพ
โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คณะกรรมการดังกล่าวนั้นในช่วงแรกเป็น
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายอมรับระหว่างการแถลงข่าว อยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่
มันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่ ยังไม่รู้ ก็รอดูนะใจเย็น
พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ เพื่อนร่วมชั้นเตรียมทหารสิบสองกับพลเอกประยุทธ์เห็นว่า จะต้องมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่
รัฐมนตรี พระบรมราชโองการในการ
หรือตั้งรักษาการผบ.ทบ.
ไม่หลีกเลี่ยง
หากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แบบแผนเดิมที่ได้วางไว้นะฮะ
พลเอกอุดมเดช สีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เป็นสองนายทหารที่ทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ และถูกมองว่าอาจถูกเลือกให้ทำหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ พลเอกอุดมเดชจากเตรียมทหารสิบสี่ เป็นทหารในสายบูรพาพยัคฆ์เช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์ เติบโตจากกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดกองพลทหารราบที่สอง หรือทหารเสือราชินี เคยดำรงตำแหน่งผบ.กองพลทหารราบที่เก้า แม่ทัพภาคที่หนึ่ง และผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และถูกวางตัวเป็นรองผบ.ทบ.ช่วงปลายปีที่แล้ว ขณะที่พลเอกไพบูลย์ เป็นทหารในสายวงเทวันจากเตรียมทหารรุ่นสิบห้า เติบโตในกองพลทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ เคยดำรงตำแหน่งผู้การกรมทหารราบที่สิบเอ็ด ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หนึ่ง และแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ก่อนเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ช่วงปรับย้ายปีที่แล้ว พลเอกอุดมเดชถูกวางตัวให้ทำหน้าที่เลขาธิการคสช.หลังการยึดอำนาจ ช่วยพลเอกประยุทธ์ประสานการทำงานกับทุกหน่วยราชการ ขณะที่พลเอกไพบูลย์ รับผิดชอบงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม นายทหารในกองทัพคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตกับที่นี่ไทยพีบีเอส ทั้งพลเอกอุดมเดชและพลเอกไพบูลย์ มีบุคลิกการทำงานที่แตกต่างกัน พลเอกอุดมเดชจะสุขุมและเยือกเย็น ขณะที่พลเอกไพบูลย์ มีลักษณะที่เด็ดขาดและถึงลูกถึงคนมากกว่า ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ จะเลือกใช้ใครให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเมือง เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน